สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัด ปูธุดงค์เมืองเลยครับมาตามโค้งสุดท้ายครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่15แล้วครับมื้ออื่นมื้อรับทรัพย์เนาะครับ แอดกับพาพี่พาน้องมาตามปูธุดงค์เมืองเลยเพราะว่าจังหวัดที่ผ่านมานั้นโค้งสุดท้ายปูเพิ่นได้เด็ดๆเลยครับส่วนมื้อนี้เพิ่นสิได้บ่หรือจังไดก็ตามแอดมาเด้อครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
ถ้าความฝันนี่สิ ส่งคืออยู่ดี มันฝันหลังจากเมื่อเนาะ
ครับ
เมื่อเทียน มานั่นแล้ว ก็ฝัน ว่าที่โยมผู้หญิงสองคนแหละ
นางฟ้า
นั่งฟ้าสองนั่นแหละมากราบแล้ว ไม่รู้ขอปัจจัยหาล้านมานะ
เอา
ขอหลายเถอะหรอก
ไหว้ปัจจัย5 ล้าน
ปัจจัย5 ล้านอันนี้เสด็จตื้นเลยเพราะว่าเพิ่นว่าขอหลายโหด
ขอหลายโพดติปู
แต่จะขอบ่มีเนาะ
ครับผม
จะมาใส่เนาะ เอาเพิ่นก็บอกว่าสั่นเถอะเนาะ
ขอปัจจัย5 ล้าน
ขอปัจจัย5 ล้านเนี่ยพะนะ
เขียนลงมา
เฮ้ยเสด็จ บ่มีกันเลยเนาะ
ปูไหนจึงสิมีปัจจัย5 ล้านให้ติปู
เฮ้ยบ่มีแล้ว นี่เคยมีเงินล้านให้นี่
ของอยู่วัดเนาะปูเนาะ
เฮ้ย ขอปัจจัยให้ได้หาล้านนะ กำลังสิสอบว่าแล้วผู้เมียขึ้นก้อนไหน หน้าฟ้าแล้วมันก้มกราบมาสามเที่ยแล้วจะบอกว่าขอปัจจัยนะ ขอปัจจัยหาล้านแน่พะนะ
ห้อย5 ล้านนี่มันก็มีตัวเดียวคนตัวปูกัน5 ล้านเนาะ
หาล้านก็มีตัวเดียวเท่านั้นเนาะ หรือว่า5005เท่านั้นเนาะ
เม็ดเดียวเลยเนาะปู
505เม็ดเดียวเท่านั้นเนาะ
โอ้แสดงว่า 0 0กับ5นี่มากครับต้นปู
จากเพลงว่ากันความฝันดอกนี่เป็นไงดอก
ครับเอาอันเลขเข้ากะเกาปูปล่อยนี่ตัวไหนแน่ก่อนครับ
นี่ความฝันเนี่ยเราตัวก๋วยเตี๋ยวไม่สี่ถ้วยเนาะ
ครับ
ก็ตีเป็น0440เนาะ
ก๋วยเตี๋ยว4 ถ้วยที่ อันนั้นตองหวดเนาะปูเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว ต้องงวดนั่นก็บัน เลข โสกันละ26แต่บัดนี้มันก็มันสินไปเห็นนี่ต้นโพ ไปเสมอว่าเห็นยังไปยำแรงมันเห็นเลข61แดงจึงครึ่ง
โอ้61อยู่ต้นโพธิ์ติปู
เวลาไม่ซ้ำไม่ร่างเนี่ยเป็นเรื่องจริงนี่มัน
อันนี้เรื่องจริงดิปูบ่ได้
อันนี้เรื่องจริงเนาะปูเนาะ
ฝันนี่
ว่าป้าดไปเห็นอยู่ต้นโพธิ์แดงเชียงคืนจริง
16
61
61
ห่วย มันก็คักปั่นอย่างแล้วเนาะปูเนาะ61วันนี้
มาฝันดีฝันว่า มันยังมาแรงมา ฝันว่า <coughs> เจ้าถือกระตามาครับเอาท่องเส้นสองเส้นมาให้
มาถวาย
มันถวาย
อ้าวฝันดีมันตัวปูนั่น
ฝันดีคักแล้ว
ท่อง เลี้ยงอะไรงามเพียงนี่สองเส้น ใส่กระตามาถวาย
ฝันดีฝันดีนิมิตดีเนาะปูเนาะ
ว่า
คิดว่ามันสิบ่แม่นล่ะบ่ติปู
วางสิ่งโป้งมาเลย
050แต่เบิ่งดู นิมิต
เด็กนิมิตปู
นิมิตใหม่เนาะ
เด็กนิมิต นิมิตไหม
นิมิต
เดี๋ยว
นี่ละโค้งสุดท้ายนี่ละมื้อใดปูนิมิตนี่
ฮะ
มื้อใด
ห
ฝันมื้อใด
ลังจากที่นั่นล่ะ050แต่วันตัว
904
ตัว61นี่ก่อนแรกวันพระตื่นขึ้นมาเป็นวันพระ
วันพระใหญ่นี่บ่ปู
เอามา
มันนี่ว่านนี่ผ่านมานี่
มื้อวานนี่ตัว
กัน61นี่ แต่ว่า050นั่นต่อกันต่อตั้งแต่คนละตั้งแต่904คนละ
ครับ
ต่อกัน
อันนี้ไม่ดิ้นเนาะ
ใส่บอลเก้า
โอ้ปูเขียนไว้อันเก่าละอัน
โอ้ย
ไม่มีแต่50กับ61นั่นละ
เขียนผิดเลย
นอนเก้าเมด
อันใหม่ก็มีตั้งแต่
เพิ่มสองตัว
ของดีนี่ขึ้นมาว่ามัน
50กับ61เท่านั้นเนาะปูเนาะ
แมน
เป็นเลขเพิ่มเติมมา
เพิ่มถึงสองตัว
พี่น้อง FC ก็เขียนไว้นำเด้อครับเลขนิมิตปูเพิ่นนิมิตเพิ่มเติมก็มี นิมิตว่างได้ก็ปู
นี่ก็ <coughs> นั่งฟ้าแหละเมื่อกราบลงสามเทือแล้วก็เป็นว่าเอ้ยปากขอปัจจัยแน่5 ล้านแน่คน <laughs> โอ้ยตกใจเนาะไม่เคยมีเนาะไม่ขอ กับผู้เมื่อขึ้นทันทีเนาะ
โอ้จนหัวเมียมันบ่ปู
ปลาตัว ผู้เมื่อทันทีเนาะ ให้มีเงินล้านให้นี่เนาะพระเนาะ
5 ล้านติ
ขอ5 ล้านไป ว่าที่สอบว่าจะไปเฮ็ดหยังว่าจะว่าอยู่ <laughs> ผู้เมียก่อน
หัวเมียก่อนติปู
ผู้เมียก่อน มาสองคนล่ะโยมมานั่งฟ้าสองคนล่ะ
ครับ
วันนี้มือก่อนวันศีลมากสิ ยังมาแรงหาโมงกลัวล่ะ วันนี้ไปกวดถนนฟังทางเขาคนเนาะ
ครับ
ไปยางลาไปก็โค้ ไปสุเมืองบ่มีหยังจะไปเมื่อยังมาแรง ไปเห็นเลข61ยุบเงาโค้
ยังเหงาพ่อติปู
แดง แดงจึงเครื่องนี้เนาะ
ตัวเดียวนะปู
ตัวเดียวแดงจึงคืออยู่งาเพียงหัวเลย
61เนี่ยติปู
61ตัวเดียวโคโลอยู่
อ้าว
เพราะว่าต้นโพธิ์ตัวมัน เคยถือหลายเทียแล้ว
ต้นโพต้นเนี่ย
เอามา
เคยถือหลายเที่ยแล้วติปู
ปูมัก 5005
ก็เลยอะไรก็มั่นใจ
แม่นบ่มั่นใจ
61นะจะบอกให้
มั่นใจ 61 ตัวเดียว
โตเดียวโคโลเลย
นางฟ้า
พอปูไปเห็นอยู่เหงาโพเนาะ
มากหลายก็มูมันสบาย
มากหลายก็โม
050นี่บ่อันที่ฝันนางฟ้า
แมนที่นางฟ้ามันมาขออะไร
มันหาล้านปูเลยตัดออกมาเป็น050
05 0 5
ส่วนฝันตั้งแต่ตองวดนี่
ตัวเก่าอยู่
904เนาะปูเนาะ
แมน 904 ตัวเดียว
แต่ตัวเก่ามันอยู่ในนี่แล้วเบิ้ง
แมน
61เนาะ
เพิ่ม
61
ตัวเด็ดละ61เด็ดเลย
ตัวเด็ด
เด็ดเลย 61
61เด้อครับพี่น้อง
เด็ด
พี่น้อง FC ก็จดเอาไว้เด้อครับตัวเด่น61ครับปูเห็นก่อนวันพระไงครับ
ยมแรง
เห็นอยู่เงาโพเนาะปูเนาะ
เงาพ่อ
61เม็ดเดียวแดงจึงครึ่งอยู่สันละว่า
ว่าฝันไปเยี่ยมเคลื่อนมากที่ว่าฝัน ว่าเขา จะใส่ท่องใหม่ใส่กระตาใหม่ถวายสองเส้น เลี้ยง ง่ามเลย
ท่องสองเส้น ตีเป็นตัวเลขได้บ่ปู
บอกว่าตีเพราะว่า
พอได้แล้ว
61
เพราะว่าเน้น61แล้วเนาะปู
61
ได้แล้วนี่เด้61ตัวนี้
61
ครับ
ไม่บอกหลายก็นี่เหมือนกันเป็นยอดเศร้าท้ายถอดที่บอกสุฟังอยู่
ครับ ตอนนี้มันออกอากาศบ่ได้อันบ่ปู
แมน
นี่เด้อพี่น้อง
เลขเด็ดของปู
ตัวเลขแนวทางของปูครับอันนี้ลายมือปูครับ
61 61เด้อ61
ลายมือปู ปิดพัดลมให้นะ ครับปิดจักหน่อยเนอกพัดลมครับ มันพัดอันนี้แล้ว บอชัดครับ
มน บ่ชัด
ครับอันนี้คือตัวเลขอันนี้ลายมือปูเลยได้ครับเนี่ย
เพิ่มมาสองตัวขึ้นนั่นล่ะนางฟ้าพันมั่น ขอปัจจัยหาล้านโอ้ก็โตแก่เนาะไอ้เขียวมันหาล้านมาให้เนาะ แต่หูเมื่อขึ้นมา พอมาก้อนหนาว่าสิเมื่อวานเมื่อก้อนนี่กันมาเนี่ยมันจะเห็น61นี่ล่ะ แต่ยังมาแรงมาฝันพันเอาใส่ท่องมาสองเสนใส่กระตามาถือกระตามามาว่างไว้ข้างหน้ามันถวายละ
โอ้ฝันดีตลอดเนาะปูนิมิตดีตัวนี้
โอ้ยได้แล้วนะปู
ใส่มาถวายสองเสนเนาะ ท่อง
โดนแล้วมันว่าปูบนิมิตแบบนี้
งาม บ่หลายปีแล้ว
โอ้เลขงามเลขบ่หลาย
แต่ก่อนนั้นนิมิตที่ว่าเราสร้างสองตัวมาผูกไว้ให้นะมันก็มาออกหา38ที่สามตัว
จ้ะ
ได้เข้าสามตัวทั้งวันเนาะ
ครับ
แม่น
นี่คือกันนะคือว่าเพราะท่องสองเส้นนะ เหลืองามมาสั่น เส้นใหญ่ต่างหากนี่มัน
เพิ่นเอาใส่กระตามา
แต่ก็ตามาตั้งไว้ข้างหน้า
ใส่กระตามา
อันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว ที่จะเปิดให้เบิ้งมันเหลืองงาม
โอ้เป็นท่องเห็นแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้
เป็นท่อง มันยังวัฒนาถวาย
เลขบ่ทันออก
เอาตัวเลขก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับ โมลาดอกเลขปู แอดบ่ได้ตัดให้เด้อครับพี่น้องไปตัดไปซับเอาเองครับ มักชอบตัวใดก็ไปตัดไป วิเคราะห์เอาครับ คนซ้ำคนเขียนล่ะที่คือคนเขียนไว้เลย
เพราะว่าบ่เคยเห็นนักเทียกลายเป็น
จ้า
คน
ป้าจนปูว่าคนนั่นล่ะไปเขียนว่าซั่นเราเพราะว่าเราบ่เคยเห็นปูบ่เคยเห็น
61เมืองเครื่องยุ่งงาน โพเพราะว่า
อยู่งาโพติปู
ต้นโพตัวนี้มาแล้วคน มีโยมเขย่าไปนั่น เขย่าไปซ่องหลายเทื่อแล้วโยมอะไรเพิ่นก็ได้น้ำหลายเทื่อแล้ว
โอ้ครับครับ ให้โชคมาตลอดเนาะ
โชมมันตลอดต้นโพ
ต้นโพต้นนี้
อยู่หลัง พุทธรูปใหญ่ล่ะต้นโพ
ปูถ่ายคลิ
พิจารณาเบิ่ง
ปนี่ยังสิฝากถึงญาติถึงโยมกันนิมนต์เด้อครับ
ก็บ่แม่ ก็ขอให้ญาติโยมสุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> มีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยกันทุกทั่ว ทุกตนทุกคนสาธุเจริญพร
สาธ
สาธุสาธุุ
ลาพรแล้วนะ ยะถาวริวหาปุลาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังภจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปเรนตุสังคปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติละโสยะถา สพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลั
สา
สาธุ
ง แห้งตลอดปลอดภัยแล้ว
ออกเพิ่น
สรุปถ่ายคลิปครับพี่น้อง FC ครับ ปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ นิมิตตองวดครับ904กับ 26 ครับ
ถามข่าวยายอันนั่น
นิมิตก่อนขึ้นวันพระ
คือบ่เห็นมา
ได้05061ครับ61คือตัวเน้นตัวนักครับ เลข2ตัวก็มี2661แค่นี้ครับ61ปูเพิ่นเห็นอยู่ต้นโพครับเพิ่นก็เลยเน้นตัวนี้ครับเน้นล่างว่าสั่นเห็นอยู่ต้นโพตัวแดงจึงครึ่งอยู่ว่าสั่นครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือลายมือของปูครับปูเพิ่นไหมาแอดเก่าตามนี่เลยครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมกับพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ